สวัสดีทุกท่านค่ะรู้สึกรู้สึกแปลกๆนะคะปีหน้าจะไม่มาแล้วถ้าระบุดิฉันเป็นวัยกลางคนนะคะปกติไปอยู่เวทีอื่นเขายังพอดูโลมให้เป็นคนรุ่นใหม่อยู่เวทีนี้เวทีแรกได้รับการสถาปนาเป็นวัยกลางคนนะคะก็คิดว่าปีหน้าถ้าไม่เปลี่ยนพิธีกรเลิกมาแล้วนะ,ะแต่เล่นนะคะคือเนื่องจากว่าเราพูดแถวกลางนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องหัวๆจะโดนพูดไปหมดแล้วชอก็ เลยอยากจะมาชวนพูดเรื่องที่ปีนี้ถือว่าอินเทรนที่สุดแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆค,ค,คลี่คลายว่ามันเกี่ยวข้องกับลุงรวมทองอย่างไรอยากพูดเรื่องคนรักชาติคนรักชาติคนอย่างชอบพันนิกาเป็นคนประเภทไหนคะเขาเป็นคนชังชาติคะ่ะคนอย่างไอ้พวกพักซ่อมโดนสถาปนาว่าเป็นพวก ชังชาติคนอย่างบุ๊กอีเลเวนเกอเป็นพวกอะไรคะชังชาติคนอย่างไอ้พวกบ๊อบสามกีบชูสามนิ้วเป็นพวกชังชาติหนักแผ่นดินไปไหนโดนเปิดเพลงไล่ตอนนี้เลิกเปิดแล้วนะคะหมดหมดเทรนประเทศนี้สะดุดดียกย่องวีรบุรุษและวีรสตรีผู้รักชาติ มีอนุสาวรีย์มากมายมีงานํำลึกมากมายที่ไม่ต้องจัดข้างถนนแบบนี้จริงๆข้างถนนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่างานอื่นเขาก็ดูจัดกันได้อย่างมีพื้นที่นะคะความรักชาติของวีรบุรุษและวีรสตรีเหล่านี้ส่วนหนึ่งพวกเขาเป็นผู้ที่เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องชาติเรามีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิใช่ไหมคะเรามีอนุสาวรีย์มากมายเพื่อเป็นเกียรติเป็นความทรงจํารําลึกถึง วีรบุรุษวีร,รสตรีที่พลีชีพเพื่อชาติเวลาพูดว่าพลีชีพเพื่อชาติหมายถึงผู้ที่ไปปกป้องแผ่นดินปกป้องมาตุภูมิที่ฉันเห็นด้วยค่ะพวกเขาควรต้องได้รับการสะดุดีแต่มีคนรักชาติอีกประเภทหนึง่งเป็นคนดียอ,อยักษ์กัลันคนดีพวกนี้บอกว่าตัวเองรักชาติ ใส่เครื่องแบบผึงผายอยู่บ้านหลวงแถวแถวนี้ค่ะอยู่บ้านหลวงแถวแถวนี้นะคะเลยขึ้นไปนิดนึงนะคะคนผู้นี้บอกว่ารักชาติเป็นคนดีแต่ถอยรถถังมาเหยียบหน้าคนไทยไปแล้วสิบสามครั้งในรอบเก้าสิบสามเก้าสิบสี่ปีคนเหล่านี้บอกว่าตนเองรักชาติ โดยเราไม่เคยตั้งคําถามเลยว่าชาติในความหมายของพวกเขาคือใครเขาจะพูดแบบนี้ค่ะเขาจะพูดติดปากรักชาติรักสถาบันแต่ก่อนที่จะเป็นคําว่าสถาบันรักสถาบันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะเป็นคนไทยรักสถาบันไม่ใช่เรื่องผิดแน่นอนเป็นเรื่องที่ควรภาคภูมิใจแต่คําว่าชาติเนี่ยคืออะไรคะชาติมีแต่แผ่นดินเป็นชาติได้ไหมคะใน เป็นได้แต่ในแผ่นดินไม่มีประชาชนอยู่มันเป็นชาติไหมคะชาติจึงประกอบด้วยแผ่นดินและคนที่เกิดเติบโตทํามาหากินและสร้างความเจริญงอกงามให้กับแผ่นดินนั้นชาติจึงหมายถึงแผ่นดินและประชาชนคนรักชาติหมายถึงคนที่รักเกียรติภูมิศักดิ์สรีผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนอย่างรังสีมันโลมคนอย่างวิโรด ที่ออกมาเปิดโปงกมเมอร์ที่หลอกลวงเอาเงินคนไทยหมดไปเป็นแสนแสนล้านเขารักชาติไหมคะคนแบบผลิตหน้าดำข้ามเคียประชุมกรรมธิการแก้แล้วก็ธรรมนูนเอามรดกของคณะรัฐประหารชิ้นสุดท้ายออกไปเขารักชาติไหมคะแล้วคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันโอชาคนอย่างพลเอกประวิทธิ์วงสุวรรณได้ดิบได้ดีรักชาติรักแผ่นดินมาจนถึงวันนี้แต่ เคยเห็นหัวพี่น้องประชาชนหรือไม่คนอย่างพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินคนพวกนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักชาติดีฉันถามว่าข้อแรกท่านไปปกป้องแผ่นดินมาตอนไหนท่านอาจจะบอกว่าท่านลบไปตั้งแต่หนุ่มๆท่านลบมาตั้งแต่หนุ่มๆคนอื่นก็ลบค่ะท่านไม่ได้ลบอยู่คนเดียวแต่มีท่านค่ะที่ถอยรถถังออกมาเหยียบหน้าคนไทยแล้วปล้นอำนาจอธิปไตยไปจากคนไทยรักชาติแบบใด คนอย่างลุงนวมทองไพรวันคนอย่างลุงรวมทองเคยมีใครคิดไหมคะว่าเขาคือวีรบุรุษผู้รักชาติรักแผ่นดินลุงนวมทองบอกว่าคนไทยฆ่าได้อย่าไม่ได้ลุงนวมทองผู้เจ็บปวดและอับอายกับการทำรัฐประหารซ้ำซากแกเห็นมาแล้วหลายครั้งในช่วงชีวิตของแกทนไม่ได้เพราะรู้สึกว่า ประชาชนถูกปล้นถูกเหยียบย่ำถูกยามอำนาจคนที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากชีวิตเลือดเนื้อของตัวเองยอมพลีชีพเพื่อชาติเพื่อที่จะบอกว่าพวกมึงทำแบบนี้กับพวกกูไม่ได้พวกคุณทำแบบนี้กับประชาชนไม่ได้จะถือว่ามีรถถังมีปืนมีอำนาจแล้วจะมาปล้นประชาชนแล้วยังจะกล้าอ้างว่าเป็นพวกรักชาติอีกทำไม่ได้ เพราะชาติคือประชาชนชาติคือเกียรติยศศักดิ์ศรีเกียรติภูมิของพี่น้องประชาชนแล้วมีสักครั้งหนึ่งไหมคะที่รัฐบาลหรือหน่วยงานราชการในประเทศนี้จะยกย่องคนอย่างรวมทองไพรวันว่าเป็นผู้พลีชีพเพื่อชาติไม่เคยมีเพราะว่าในหัวสมองของชนชั้นนำคนที่มีอำนาจในประเทศนี้ชาติไม่เคยเท่ากับประชาชนเพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนี้กันมาลํำลึกถึงการตาย อย่างมีเกียรติศักดิ์สรีอย่างผู้รักชาติรักแผ่นดินพลีชีพเพื่อชาติของลุงรวมทองเราทำกันอยู่ในหมู่ประชาชนไม่เคยได้รับการยกย่องเชิดชูโดยหน่วยงานรัฐแม้แต่หน่วยงานเดียวย้อนกลับไป20-30ปีที่แล้ววีรชน6ตุลาก็เช่นเดียวกันย้อนกลับไปหลายสิบปีที่แล้ววีรชน14ตุลาก็เช่นเดียวกันไม่เคยมีใครรู้สึกว่าต้องยกย่องพวกเขาในฐานะ ผู้รักชาติและปลีชีพเพื่อชาติอันหมายถึงชาติซึ่งประชาชนมีอำนาจสูงสุดวันนี้เราไม่ได้มาแค่เพื่อบอกว่าลุงนวมงองควรจะถูกยกย่องในฐานะวีรบุรุษของชาติผู้ปลีชีพเพื่อชาติผู้รักและปกป้องประเทศชาติอันเป็นที่รักของพวกเราวันนี้ช้บอขอเชิญชวนทุกคนอย่าก,กลัวอย่าเขินอายที่จะบอกว่าเราเป็นผู้รักชาติค่ะ เราไม่ใช่คนข้างชาติเราเกิดเป็นคนไทยเรารักชาติไทยไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่ความรักชาติของพวกเราคือการปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติในฐานะอาระยะประเทศที่เป็นประชาธิปไตยคือการปกป้องสิทธิเสรีภาพและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยคือการปกป้องความเป็นไทยที่ไปเชิดชูมีเกียรติมีศีในเวทีโลกได้ เดินไปเวทีไหนไม่อายใครไปพบปะผู้นำชาติไหนไม่ต้องไปเป็นลูกกระจกเขานั่นคือความรักชาติในแบบที่ถ้าลุงดวงทองอยู่มาถึงทุกวันนี้แกก็คงภูมิใจใครก็ตามที่อับอายกับการที่ประเทศมีรัฐประหารย่อมภูมิใจกับการที่ประเทศเรามีประชาธิปไตยและสิทธิเสรีภาพให้กับพลเมืองวันนี้เราต่อสู้เพื่อความฝันเดียวกันค่ะเพื่อความฝันว่าผู้รักชาติ ประชาชนผู้รักชาติทุกคนจะช่วยกันปกป้องผลประโยชน์ชาติและช่วยกันพูดดังๆเตือนสติเพื่อนพี่น้องประชาชนชาวไทยด้วยกันว่าวันนี้นาทีนี้มาช่วยกันรักชาติรักให้ถูกทางเหมือนคำว่ารักลูกให้ถูกทางเราก็ต้องรักชาติให้ถูกทางเหมือนกันค่ะรักชาติโดยปกป้องผลประโยชน์ของพวกเรา ที่น้องประชาชนรักชาติโดยปกป้องไม่ให้ต้องมีการรัฐประหารมาถ่วงความเจริญของประเทศนี้รักชาติโดยการช่วยกันบอกว่าสิทธิการประกันตัวของนักโทษทุกคนคือสิทธิขั้นพื้นฐานร,รักชาติโดยการบอกว่าต่อจากนี้ไปหน้าไหนกล้าล้มล้างผลการเลือกตั้งกล้าทำรัฐประหารมันเป็นพวกไม่รักชาติมันเป็นพวกทำลายชาติพวกมันต่างหากเป็นพวกชังชาติไม่ใช่พวกเรา ชอบคิดว่าวันนี้ต่อสู้กันเพื่ออนาคตแบบนี้และอย่าต้องพูดประโยคแบบลุงนวมทองไม่เอานะคะให้ลุงนวมทองเป็นคนสุดท้ายที่จะพูดว่าเกิดชาติหน้าอย่าให้พบเจอการรัฐประหารอีกเลยเพราะวันนี้พวกเราทุกคนนนที่นี้มาทําให้เห็นร่วมกันในชาตินี้ชาตินี้ของพวกเราต้องไม่มีการรัฐประหารอีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ